สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลนะครับนำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จนะครับ เมื่อกลับไปกดดูในแอปเป๋าตังนะครับ เมื่อกดเข้าไปดูในแถบสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ตอนที่เราลงทะเบียน ก็จะพบข้อความว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้ว ซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับ หลายท่านก็สงสัยว่า ท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส3หรือยังนะครับ วันนี้ก็รวบรวมข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หลังจากที่หลายท่านนะครับได้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มีข้อสงสัยนะครับ ได้สอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ มีข้อความว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้นะครับ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้ว เราได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส3หรือยังนะครับ วันนี้ก็ได้ไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส3แต่อย่างใดนะครับ และทางเพจกรุงไทยเองนะครับ ก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับ ต่อผู้ที่เข้ามาสอบถามข้อมูลดังนี้นะครับ หมายเลขบัตรประชาชนนี้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้ว รอการตรวจสอบและ SMS แจ้งผล การเข้าร่วมโครงการภายใน 3 วันนะครับ หมายความว่ายังไม่ยืนยันแบบ 100% นะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์ เพราะต้องรอระบบตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และต้องรออีก 3 วันถึงจะทราบผลอย่างเป็นทางการ เมื่อได้รับ SMS นะครับ ก็เข้าใจไว้ตามนี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอนะครับ อีก 3 วัน ถ้าได้รับ SMS แล้วปรากฏผลว่าเป็นอย่างไรนั่นก็คือ ท่านจะได้หรือไม่ได้สิทธิ์ก็วันนั้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารนะครับจากทางเพจกรุงไทยที่ออกมาชี้แจงว่าต้องรออีก 3 วันนะครับ เป็นอย่างน้อยถึงจะทราบผลว่าได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3หรือไม่นะครับ ที่นำมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้ลงทะเบียนผ่านกันทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารโครงการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ